ประมาทไม่ได้ ถ้าเจอ Trapper มันชอบ เอา trap ไปวางตรงพุ่มหญ้า เอาวะ ด่านเดิมเปล่า
คอนเทรส
เอาวะ แล้วก็จุกได้ทั้งวันน่ะดิตัวเนี้ย เดี๋ยวผมได้ได้
แผล
ได้ perk ได้หลุดก่อน ผมจะจุกให้หนักเลย เฮ้ยเจอผมเฮ้ย
แผลเปล่า
อะไรวะนึกว่าจะเจอ เจอแล้วเจอแล้ว ไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่ แค่นี้ก็หัวร้อนแล้วเจ๊ อะไรวะ เออเออมา โอ้แค่นี้ก็โง่แล้วอ่ะ ที่เดียวก็จุกได้ทั้งวัน
ต้องถามว่าทำไมถึงเงียบเพราะว่าใช้เวลามองสายไฟในการซ่อมอยู่ครับ สายไฟมันเล็กนะ ต้องเข้าใจ
ใจก็มานะ
อืม ต้องเพ่งสมาธิกับสายไฟเนี่ย
<laughs>
มือจัดคีย์บอร์ดไง
ฆาตกรเหมือน ฆาตกรเหมือนจะลนๆหน่อย
ต้องมา รนรนรณเดชนะ แหนมรณเดช ไม่อยากใช้ข้ามไม้ไว ว่ามันจะเสีย perk เอาฟรี
ไข้ไหมบาม
ข้ามไม้ไว
ฆาตกร ฆาตกรยังวนอยู่ที่เดิมอยู่เนี่ย
<chuckles>
เออโอ้โหเจ็บ ฮัลโหล เฮ้ยข้าม หัวร้อนแล้วว่ะ
ห่วงลาและวอน
อะไรเจ๊ ห้าโอ หน้าแดงเลยวะ หน้าขาวเลย เขินจังหน้าแดงเชียว คุณเจ๊คุณเจมไปเร็ว เล่นคุณเจมเปล่า
ง่ายคนง่ายเจมส์ดีกว่ามันกำลังง่ายเจมส์อะ มันมันเก็บของ
อ๋อมันเจ็บ ขวานละ
ใช่ใช่มันกลับมากระทืบเครื่อง
โอเคเดี๋ยวผมจะลอง วิ่งติดทำไมเนี่ย
มันทุบมันทุบประตูแล้วโอเคมีที่ให้วิ่งแล้ว
ผมล่อเท้าให้
เดี๋ยวนะกล่อง
เลย
กล่องฟรี
กี่ฟอง
สามฟองครับ
อ๋อ
ใส่น้ำมันเยอะๆนะ
<laughs> ป้าก็ไม่โดน
อุ้ยได้ของเขียวที่เหมาะกับการซ่อมแซม
แซมซอม เอาว่ะ
แล้วก็ใช้หมดแล้วด้วย
เจมยังปั่นอยู่ที่เดิมปะเนี่ย
มันอยู่ที่เดิมครับ
กำลังเปิ่มอยู่ที่ดันวะเนี่ย ผมเล่นอยู่ฝั่งเนี้ย
ก็มาให้ ก็มาให้กระตุกขวัญก็ได้นะไม่ต้องละ
ประตูขวาง
ซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปกระตุกขวัญเขาเอง
เออโอ้โหเต็มเต็มเลย
ไม่ต้องห่วง
เพื่อนเพื่อน เอาว่า ผมว่าผมผมจุกไม่ผมจุกห้าเครื่องมาเลย
เจอค่าคู่
เจียงห้าคุกว่ะ
มี มีแคมป์กันบ้างอ่ะจังหวะเนี้ย
เออ เออเออ เจียงห้าคุกคุณเจมประตูไอ้
เพื่อนน่าจะรับเอ๊ะเดี๋ยวจะ
ผมมาที่จุก
เดี๋ยวจะบังเนื้อ
นี่ไงบ้านลูกเต๋า
เพื่อนเพื่อนไม่มีกุญแจ
อ๋อเออลืม
เฮ้ยเออ
เฮ้ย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 
No one escape of the dead
ใครแบบ
คนละฝั่งเลยคุณแจ็คเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราไปบ้านใต้ดิน
เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยวะเฮ้ยโอ้โหเพื่อนคนนึงส่องโดนเฉยไปอะไม่เอา
ไปเลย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 
ไปไม่รอนะจ๊ะ
คุณเจมส์ คุณเจมส์ ออกเลยออกเลยออกเลย ออกเลย
เดี๋ยวนะ ยื้อๆกันเผื่อเจมได้แต้มน้อย คุณเจ๊จะงอท่อเหรอ
ใช่ใช่
เพื่อนมันไม่ออกอ่ะ ถึงเจมออกเพื่อนมันก็ไม่ออกโอเคเจมบอกละ
เฮ้ยเพื่อนออกแล้วเพื่อนออกแล้ว มาเปล่า มาเปล่า โดนตี